สวัสดีค่ะ FC นะคะ ช่วงบ่ายนะคะ เรามานั่งมอง นี่นะคะ สิ่งนี้กันเนาะ ลมเย็นสบายนะคะ ลมพัดก็เนาะ เข้าใจคิดเข้าใจทำนะคะ ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อนะคะทำสิ่งนี้ขึ้นมานะคะ ดูแล้วก็เพลินดีเนาะ กลางคืนนะคะ ดูรอดูนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายเราไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไรทำแล้วก็มาเดินเลาะชมบรรยากาศ ก็มานั่งอยู่มุมนี้กันนะคะ ตอนนี้นะคะ ทีมยูทูบเบอร์นะคะ สายคุณลุงที่โคกหนองนานะคะ ตอนนี้พากันไป หา ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเนาะไป หาของขวัญรางวัลกันหมดแล้วนะคะ ไปที่ตลาดกันหมดแล้วนะคะ เพื่อไปซื้อของขวัญนะคะ เพื่อจับฉลากนะคะ ตอนค่ำคืน คืนนี้เนาะเพราะว่าได้ยิน วัดนาทีบอกว่าป้าแตนจัดหนักจัดเต็มนะคะ ของรางวัลใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ มีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างเนาะนะคะ คืนนี้ นี่นะคะ เราก็มาเดินดูนะคะเลาะเลาะนะคะชมบรรยากาศที่นี่กันนะคะ พื้นที่ที่นานะคะ ที่เรากว้างมากนะคะ เขาว่าจะทำอะไรเนาะเป็นสายลุงเนาะสายลุงของลุงพันธุ์นะคะ อยู่ที่นี่เพื่อเตรียมวันงานนะคะ วันงาน ก็จะควบเข้าไปกับเนาะดูพระจันทร์ไปด้วยนะคะ ดูที่นี่กันนะคะปักหลักแล้วก็จัดก็ดูนะคะว่า ก็สวยงามเหมือนกันเนาะดูตอนอันนี้จะเป็นตอนกลางวันนะคะบ่ายๆแล้วนะคะนี่ลมพัดแล้วก็โอ้โหเข้าใจคิดเข้าใจทำเนาะทำนี่ก็ มาอยู่มุมนี้ก็สบายนะคะลมเย็นนะคะ มานั่งหลบอยู่มุมนี้กันนะคะ เพราะว่าพากันไปซื้อรางวัลหมดแล้วนะคะห่อของขวัญนะคะ ปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะก็พากันไปซื้อของหมดแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ถินก็จะพาไปดูบรรยากาศรอบบ่ายกันนะคะ บ่ายนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ FC ป้ายเราพาเลาะเลาะไปเนาะพา FC นะคะมาเลาะดูชมผักเนาะแล้วก็ชมมันจะมีนะคะสระน้ำนะคะบ่อปลาเนาะอยู่ที่โคกหนองนาจำปาดงนี่แหละนะ มาตั้งแต่ฝั่งโน้นนะคะ พา FC ไปดูหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะเลาะๆไปเรื่อยๆ บรรยากาศเนาะตอนนี้บ่ายแล้วนะคะ FC ป้าไปดูบรรยากาศยามบ่ายกัน
เจนพันอยู่เขาวงค่ะ
บ่
โอ้โห
อ่า อยู่เขาวงผู้ไทยเขาวงค่ะ
อยู่ไทยคือเดียวมาของมาฝาก
ผู้ไทยโฮงอันนี้ผู้ไทยหนองสูงเด้อันนี้นะ
อันนี้ผักกุ๊กเกาะค่ะกุ๊กเกาะ
<laughs> เออของมาฝากประจำเนาะมา
ว่าจะ
อ๋อ
เคยเห็นเจ้าไป
นอก
ไปเด็ดอันผักหวานนะ
หนองสูง
อืม
อุ้ยยอดงามกระดกกระดอ
อืมหนองสูง
ผักหวานมันตอน ตอนนี้มันหนาวแห้งแล้วมันไม่เยอะอันอืม
มันมีปม
มันไม่เยอะงามห้าวตอนที่แรก
หนองสูงก็ได้ลูกค้ายาสีฟันอยู่ร้านสู้ขวัญเภสัชทันค่ะ
สู่ขวัญ
ยาสีฟันเจน
อืม
เภสัช
เฮิร์บของคอยนะ
ของเพิ่นซื้อว่าซะเลยก็
ยาสีฟันเจนเฮิร์บของ
ยาสีฟัน โอ้เจนเฮิร์บ
จ้า
อืม เจนฮะ
อยู่ในร้านสู้ขวัญเภสัชทันเดอร์ค่ะยาใสนะ
น้องสูงดี
หนองสูง
อืม อยู่หนองสูง
อยู่หน้าสนามกีฬาค่ะละค่ะ ร้านขายยา
นี่ค่ะ
อันนี้เพิ่นเอ็ดหมดคืนบ่พาขวัญอันนี้นะ
บ้านผู้ไทยเนาะ
โอ้
โอ้ยเพิ่นเอ็ดแล้วบวงสรวงจนแล้วแล้วจนฟ้อนรำเรียบร้อยแล้ว
มีแล้วคืนนั่นน่ะแล้วเลยบ่
อืม
ค่ะ
แล้วก็ตอน
เมื่อคืนบ่
เก่งขนาดเนาะ
เก่งเลยเขาค่ะเอ็ดแล้วแล้วก็
ฝีมือขนาดเลย
เพิ่นก็ตั้งเจอเอ็ดเนาะ
อืม
เออเฮ็ดให้เต็มที่เนาะ <laughs> เพื่อให้มันแล้วตาม
อย่าแล้วเสิร์ อย่าเสิร์งาน
แล้วแล้วก็ฟ้อนรำ
เออ
<laughs>
เดี๋ยวจังละมาเอ็ดอีอยู่นี่บอดวันที่อันนี้นี่ก็ชุดใหญ่
วันที่เก้าบ่
นี่ก็ อืม วันที่เก้ามีละมาอีบ่
แม่น มาอีอยู่บ่คะวันที่เก้า
ยัน
ยัน
แข้งหามีดีคนหลายแบบเนี้ย
<laughs> โอ้แม่นแม่นเนาะมัน
ที่เป็นเพราะเราได้ลูกได้หลาน
<laughs>
เราก็เอาไม้อันนั้นมานำ
<laughs> สวัสดีค่ะเอ้า
เราเอาไม้ที่กามานำ
บ่นึกว่าคู่อยู่เหรอ
ผู้อันอันผู้เอาอันก้างเพิ่ม
อ๋อ
เนาะนะคะไปไปเบิ่งเด้อเฮาห้องน้ำห้องในก็ฟังพุ่นละ
เมื่อไปสำรวจนะ
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
จ้ะ
ไป
เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
มี FC นะคะ มาจากหนองสูงนะคะเคยมาแล้วเนาะ
ไปไหว้ไปไหว้ก่อน
พระธาตุเชิงชุม
อื
มาพระ
ม
เลยเลยมาพี่
ธาตุเชิงชุมพอดีเขาเพิ่นบวงสรวง
โอ้เนาะ
บวงสรวง
พอดี
แม่นหั้นแหล้ว
พอดีนั่นก็ได้เลยพี่ว่าซั่น
ตัวที่มัดมันอยู่ที่ไหน อยู่นี่ใช่ไหมว่าอยู่นี่ได้เนาะยาย
เลยเมื่อบ้านจังน้อยอยู่บ้านม่วงเนี่ยเนาะ
อืม โอ้ฮ่าๆเนาะ
มัดของลูก
นี่ค่ะคุณแม่ที่เคยมานะคะ อยู่ที่ใกล้ๆนี่แหละเนาะบ้านน้องสูงไปไว้หลายแล้วพันมันฮ้อนมันจะละลายได้ดำเบิด
ดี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 ได้เลยสั่งนี้เลย
นะคะมี FC มานะคะทยอยมาเยอะนะคะ FC
อันนี้น้ำพริกอื่นก็เบิด
มาดูนี่เนาะ ไปซะก่อนเดี๋ยวนี้ โซโซนะคะ มาถ่ายรูปคู่กับองค์ปู่นะคะ FC มา ไม่ขาดสายนะคะ มาแต่ละวันเนาะ ตอนเช้า ตอนนี้ก็ยิ่งมาเยอะค่ะ FC มาแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ขอพรองค์ปู่ปาริจิต ใครก็มากราบไหว้นะคะ องค์ปู่องค์แม่ย่าโสระพีโสระดานะคะ องค์ปู่ปาริจิต องค์ปู่จำลองนะ องค์ปู่ยศสุวรรณราชานาคานะคะ มีมาเยอะนะคะ ของกราบไหว้นะคะสักการะบูชาแล้วก็จะมี หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ มากันไม่ขาดสายนะคะ FC วันนี้ก็มาเยอะนะคะ จากออสเตรเลีย แล้วก็ บินลัดฟ้ามาจาก
เจ้ามีได้ไงมันนำเผาบ่
อังกฤษนะคะ เมื่อเช้านี้เนาะ มาเยอะเหมือนกันนะคะ FC มาไหว้ขอพรกันนะคะ บางทีก็แก้บนนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ มาบนไว้ก็มาแก้บนนะคะ เมื่อเช้านี้ก็มีคุณครูเนาะ สอบนะคะ สอบได้ก็ได้มา
ย่าสิจะมาอยู่บ่
แก้บนนะคะ ที่นี่กันนะคะ FC
เออบอก
สวยๆงามๆจริงๆนะคะ F เอฟ ซี มาเยอะเนาะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะคะ ทุกทั่วสารทิศนะคะ ไม่ว่านะคะ
นอดิกน้อยได้เอ็ด
อยู่ใกล้อยู่ไกล
เอ็ดผ้าเอ็ดปูนี่นะ
ไม่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลก็มากันเยอะเนาะ
ไม่ใช่คนมีอายุนะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ FC ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ อย่าลืมผลิตภัณฑ์ดีๆ ที พี Coffee ที พี Skin นะคะ ผ่านช่องยูทูบเบอร์สายคุณลุงคุณป้าที่ท่านชื่นชอบนะคะ ผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ